<laughs> สวัสดีครับ วันนี้จะมาเย็นมืดค่ำตอนนิดนึงนะฮะ ก็ อย่างที่ทุกคน ได้รับทราบไปแล้วนะฮะ บางคนก็บอกว่ารอรอที่จะรออยู่นะฮะ เป็ดกาก อ่า เป็ดใต้เท้า อ่า เป็ดใต้ตีนนั่นแหละก็ว่าไปนะฮะ ตอนนี้ลิเวอร์พูล ตกลงมาอยู่ใต้อานัตของราชาปีศาจนะครับ เมื่อคืนนี้ ในศึกอภิมหายุทธนะครับ อ่า แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้าน เอติฮัดสเตเดี้ยมเจอกับลิเวอร์พูล คือหนูหนูคาดเดาอยู่แล้วนะครับ ในสปอร์ตแฟนโซนของรายการโมโนแม็กกันหนูก็ฟันธงว่าแมนซิ ชนะสามประตูต่อหนึ่งแต่ไม่คิดว่ามันจะยิงประตูเขาไม่ได้เลย นะครับ รูปแบบของเกม ก็ ตัวผู้เล่นนะฮะก็สล็อตก็ใช้ น่าจะชุดเดิมเลยนะครับที่ทำผลงานเริ่มดีกระเตื้องขึ้นมานะฮะ คือ อ่ะมาพูดทีละประเด็นแล้วกันนะฮะไหนแพ้แล้วก็ขอพูดหน่อยไอ้แพ้เราเรายอมรับว่าแพ้แน่นอนนะฮะแต่ว่า กับลูกนั้นน่ะหนูว่ามันมันมันโดนเบาบางมากแล้วก็ มามามาดัชวิลลี่เนี่ย ไม่ได้ตั้งใจคือตั้งใจคืองอเข่าแล้วแต่ด้วยความที่แรงเฉื่อยของการที่สไลด์เข่าไปเนี่ย อ่ะถามว่าโดนไหมมันแทบจะน้อยมาก แต่กรรมการให้จุดโทษอ่ะ หนูดูอยู่ทางอ่า ติ๊กต็อก นะครับ ถ้าใครเป็นเป็นเป็นแฟนที่ดูอยู่พร้อมกันหนูก็มองว่า มันโดนเบาบางแต่ก็จุดโทษก็จุดโทษถูกไหมฮะ ตอนแรกกรรมการไม่ให้นะครับแล้วหนูก็เดาถูกว่าเออร์ลิงบาฮาลันต้องยิงไปทางซ้ายนะครับสุดท้ายก็ ไม่ได้ประตูขึ้นนำ แต่ อย่างที่หลายคนน่าจะดูออกแหละว่าเกมลิเกมรุกลิเวอร์พูลเนี่ยคือมันไม่กระเตื้องไปข้างหน้า ประเด็นคือ ไอ้ความว่องไวในการทำเกมรุกเนี่ยขาดหายไปก็จะต่อบอลเหมือนเดิม แบดลี่โกนาเต้โกนาเต้ฟันไดแฟนไดล็อบโบล็อบโบฟันไดฟันไดโกนาเต้แล้วก็ยึกยึกยึกยักยึกยัก สุดท้ายแล้วก็ โกนาเต้ลูกนั้นนะฮะก็จะมงจะมงเคลียร์นะฮะไปมงโดนโดนหน้าเออร์ลิงบาฮาลันนะฮะโดนตัวเออร์ลิงบาฮาลันเข้าไป ก็เป็นลูกที่สุดวิสัยหนูเชื่อว่า คือ มาบารัตวิลลี่ก็ไม่คิดว่าการมงสกัดเคลียร์ของอ่า ของ อิบราฮิมาโกนาเต้เนี่ยจะกลายเป็นประตูอ่ะหนึ่งศูนย์ไม่เท่าไหร่ ก่อนจะจบเวลาอ่าก่อนจะจบการแข่งขันนะฮะ ก็ นิโก้ กอนซาเลส ยิง ยิงเสร็จปุ๊บฟันไดก็เหมือน สองจิตสองใจอ่ะ จะเคลียร์เลยไหมอ่ะก็ เฮ้ยไม่ไม่เคลียร์ดีกว่า ให้โกรับอ่ะสุดท้ายก็คือนิดนึง คือมันครึ่งครึ่งกลางๆแล้วมันกลายเป็นแบบว่าสองจิตสองใจแล้วก็กลายเป็นแบบ ไม่ทำจะทำอะไรก็ไม่ทำ จะหยุดก็ไม่หยุด จะเคลียร์เลยก็ไม่เคลียร์มันก็กลายเป็นนิดเดียวฉลับนะฮะแล้วก็เปลี่ยนทางสองลูกที่ ที่เข้าไปหนูมองว่ามัน มันก็ ยากต่อการป้องกันของจอร์จี้มามาดัชวิลลี่ สุดท้ายจบครึ่งแรกด้วยการนำสองศูนย์หนูก็รู้ชะตากรรมแล้วล่ะแพ้แน่ๆนะน่าจะแพ้ก็ครึ่งหลังกลับมาลิเวอร์พูลเริ่มเล่นดีนะครับหลังจากที่ เริ่ม เปลี่ยนตัวโคดี้กักโปมานะค่อยๆทำเกมดีขึ้นมาเรื่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆมีโอกาสเยอะแยะมากมาย นะฮะแต่ก็อย่างที่บอก คือจบกันไม่คมเองยิงกันไม่ได้ นะฮะสุดท้ายก็มาได้ รับความเฉียบคมนะฮะจาก เชเรมี่ โดกู ปีไอปีที่แล้วเนี่ยหนูมองว่าตัวเนี้ยไม่ได้คุกคามอะไรแต่โอ้โหแต่ปีนี้เล่นดีจัด เจเรมี่โดกูต้องยอมรับเมื่อวานเป็นเป็นอ่า เอ็ม วี พี คือคอนเนอร์แบดลี่ เอาไม่อยู่ จะมาซ้อนหนึ่งซ้อนสองไม่มีใครเอาอยู่เลยนะฮะเลี้ยงผ่านได้ตลอดแล้วก็ ยิงลูกที่สามเข้าไปนะฮะลูกนั้นก็ ไม่รู้ยืนทำอะไรกันนะฮะกองหลังไม่มีใครเข้าเลยเหมือนปล่อยให้เขาเล่นคือ ตอนที่สองศูนย์ แล้วเกมบุกถ้ากระเตื้องมาเป็นสองหนึ่งหนูว่ามันยังมีแรงฮึดแต่พอเป็นสามศูนย์ทุกอย่างจบถึงแม้ว่าจะเหลืออีก ยี่สิบกว่านาทีอะ ยังไงก็ไม่ทัน สุดท้ายก็โชว์เหนือนะฮะ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโชว์ลิงชิงบอลโชว์สเต็ปโชว์การทำนู่นทำนี่ทุกอย่างนะฮะก็เข้าทางแมนซิตี้หมดจน จบการแข่งขันนะครับตอนนี้ ตาราง ตารางในการแข่งขันของพรีเมียร์ลีกนะฮะก็อันดับหนึ่งนะฮะอาร์เซนอล แข่งมาสิบเอ็ดมียี่สิบหก แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสิบเอ็ดมียี่สิบสองเชลซีสิบเอ็ดมียี่สิบซันเดอร์แลนด์นะสิบเก้าท็อตแนมฮอตสเปอร์สิบแปดแอสตันวิลล่าสิบแปดแมนยูสิบแปดลิเวอร์พูลสิบแปดบอร์นมัธสิบแปดนะครับประตูได้เสีย แมนยูกับลิเวอร์พูลเท่ากันนะครับแต่ว่าต้องอยู่ที่แปดนะครับและแมนเชสเตอร์ อยู่ที่เจ็ด นะฮะเพราะว่าประตูได้มากกว่านะครับประตูได้มากกว่าลิเวอร์พูลยิงประตูได้เยอะกว่าลิเวอร์พูล ก็ยังเป็นมหาต่อเนื่องครับถามว่ามันดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นแต่ว่าก็ พอพอเอาเข้าจริงต้องยอมรับว่าความร้อนแรงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะหยุดยากเพราะว่าเออร์ลิงบราวน์ฮาลันด์ก็ก็ยิง นะครับ ต่อเนื่อง นะครับยิงนัดไหน แมนซิตี้ไม่มีคำว่าพลาดนะครับก็ เดี๋ยวเจอกันนะฮะวันนี้เจอกันที่คอบอลคาเฟ่นะฮะเดี๋ยวไปหาพี่จอมแล้วก็แต่ว่าหนูไปอัดรายการที่ โมโนก่อนนะครับ Max Sport Fan Zone นะฮะก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคืนวันพุธ หลังหนังจบนะครับเวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้า Max Sport Fan Zone ทางโมโนแม็กซ์ทำกับ ครูกิฟต์นะครับแฟนลิเวอร์พูลแล้วก็พี่หอยนะฮะเสนาหอย ก็ยินดีกับ แฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องยอมรับว่าแพ้ ด้วยประการทั้งปวงนะครับนู่นนิดนี่หน่อยอ่ะเราไม่เราไม่ต้องไปพูดถึงการแพ้คือแพ้เพราะรูปเกมมันสู้เขาไม่ได้ คือถ้ารูปเกม บุกเขาแล้วก็เหมือนกับว่าเออมีจังหวะปัญหาอะไรเงี้ยทำให้แพ้เขาว่าไปอย่างแต่เนี้ย ทำตัวเองโดยโดยโดยสิ้นเชิง นะครับไม่ว่าจะเป็น อิบราฮิมาโกนาเต้หัวจีฟันไดนะฮะสุดท้ายก็มา เป็นความเฉียบขาดเด็ดคมเฉียบคมเด็ดขาดของเจเรมี่โดกูนะฮะก็ยิงเข้าไปสวยๆยินดีกับแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะฮะเขาอยู่อันดับสองนะครับก็สำหรับแฟนลิเวอร์พูลก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็เดินหน้า ล่าความสำเร็จต่อไปนะครับความสำเร็จในที่นี้หมายความว่าชัยชนะนะฮะก็หลังจากแพ้แมนซิตี้ตอนนี้ก็ห้านัดแล้วในลีก มาดูกันว่าลิเวอร์พูลจะจบที่เท่าไหร่ ตอนนี้หนูเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูล หลายๆคนเลิกหวังแชมป์แล้วนะฮะต้องต้องเลิกหวังแชมป์ต้องไปหาอย่างอื่นทำแล้ว นะครับไปหวังในถ้วยใหญ่ไปหวังในถ้วยนู้นถ้วยนี้เอานะฮะ แต่สำหรับพรีเมียร์ลีกน่าจะจบละหนูว่าสำหรับหนูนะ หนูมันจบแล้วครับนายนะครับก็ปล่อยให้แมนซิตี้อาร์เซนอลนะครับหรือว่าเชลซีเขาเดินหน้าไล่ล่าความสำเร็จกันไปนะครับ ถ้ายังไม่ฟื้นนะถ้าเกม ถ้าเขาเรียกอะไรถ้าเกมรุกหรือว่าบางสิ่งบางอย่างนะฮะยังไม่เข้าระบบยังไม่ฟื้นก็ น่าจะได้ประมาณเนี้ยขอแค่พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสำหรับฤดูกาลนี้นะไม่ได้ออกตัวนะแต่หนูคิดแบบนี้จริงๆนะครับหนูคิดแบบนี้จริงๆแล้วก็ หนูถ้าใครย้อนไปดูนะครับรายการครั้งในชีวิต นะครับหนูฟันธงไว้ตั้งแต่แรกว่าปีนี้ฤดู ลิเวอร์พูลปีนี้ไม่ได้แชมป์ครับ อืม ฝากไปดูด้วยไปก่อนที่จะวิจารณ์อะไรไปดูก่อนนะย้อนหลังว่าหนูพูดอะไรไว้นะครับไปดูกับน้าแมวก็ได้ อ่าเทปน้าแมว น้าแมวมาอ่าหนูฟันธงกับน้าแมวไว้ว่าใครจะเป็นแชมป์อืม หนูฟันธงไว้ว่าลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์ครับไม่ได้เจิม แต่หนูคิดแบบนั้นจริงๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกัน จุ๊บๆ